สวัสดีฮะทุกคนวันนี้นะฮะอัปเดตภาษีกันหน่อยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังคงสับสนกับภาษีนะครับสำหรับการลงทุนต่างประเทศเนาะอย่างพวกเราอ่ะที่ไปลงทุนใน หุ้นอเมริกาหรือไปลงทุนผ่าน ETF ลงทุนการฝากเงินหรือตราสารหนี้อะไรต่างๆก็ตามที่เป็นการลงทุนนอกราชอาณาจักรไทยนะเพื่อนต้องนำนะครับมาเสียภาษีทั้งนั้นนะฮะแต่มันมีรายละเอียดที่ค่อนข้างยิบย่อยนะฮะแล้วก็ มันอาจจะยากหน่อยนะฮะต่อการเข้าใจนะเพื่อนแต่พวกเราอ่ะลงทุนต่างประเทศนะอย่างน้อยอ่ะเราควรจะรู้ไว้สักนิดหนึ่งนะครับถือโอกาสนะครับมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับ เกณฑ์การเสียภาษีนะฮะของกรมสรรพากรนะครับ อัปเดตในปี 2568 นะหรือว่าปี 2025 นะเพื่อนๆซึ่งสรรพากรเขาก็ได้อัปเดตใหม่นะฮะแล้วก็มีผลบังคับใช้เนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 ปีที่แล้วแล้วนะครับ วันนี้นะฮะเรามาดูกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับแล้วก็คำถามข้อสงสัยต่างๆเนี่ยเรามาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับเผื่อจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็กระจ่างขึ้นนะครับสำหรับการเสียภาษีการลงทุนหุ้นต่างประเทศหรือว่าการลงทุนใดๆก็ตามนะฮะนี่นะฮะเพื่อนๆก็ ทำนะฮะอันนี้ผมทำข้อมูลเองนะเพื่อนๆหากมันมีอะไรตกหล่นนะหรือเพื่อนๆอยากจะเสริมด้านไหนนะครับก็ พิมพ์มาได้นะฮะหรือใครมีคำถามเพิ่มเติมจากที่ผมเล่าให้ฟังในคลิปนี้ก็พิมพ์มาได้เช่นเดียวกันนะครับนี่การเสียภาษีนะครับเพื่อนๆการลงทุนต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดนะฮะที่เป็นการลงทุนนอกประเทศไทยนะเพื่อนถือว่าเป็นเงินได้บุคคลธรรมดานะฮะตามมาตรา 41 วรรคที่ 2 นะฮะแห่งประมวลรัษฎากรนะเพื่อนๆอัปเดตปีนี้ล่าสุดนะปี 2568 นะหรือว่าปี 2025 นั่นเองนะฮะ เราไปเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นนะเพื่อนเราต้องมาดูประเด็นแล้วก็หลักการของเขาก่อนนะภาษาที่เอามาอาจจะเป็นภาษาที่อาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะเพื่อนก็ฟังที่ผมเล่าแล้วกันนะครับเกณฑ์ถ้าเราเข้าเกณฑ์2ข้อนี้นะเพื่อนเราจะต้องนำเงินที่เราไปลงทุนต่างประเทศนะกลับมาเสียภาษีในประเทศไทยนะครับข้อที่1เขาบอกไว้ว่าคนที่มีเงินได้พึงประเมินนั้นเพื่อนจากต่างประเทศนะครับ ที่ลงทุนตั้งแต่วันที่1มกราคมปี2567เป็นต้นไปนะฮะ และอยู่ในประเทศไทยเกิน180วันขึ้นไปนะฮะจะต้องนำเงินนั้นนะครับเพื่อนๆกลับเข้ามาเสียภาษีในประเทศไทยนะฮะพูดง่ายๆนะครับหากเพื่อนๆลงทุน วันที่1มกราคม67เป็นต้นมานะฮะ ไม่ว่าจะเอาเงินเข้ามาปีไหนปีนี้ปีหน้าปีถัดไปหรืออีก10ปีต้องนำมาเสียภาษีนะครับแต่หากลงทุนก่อน1มกราคม67เป็นต้นไปนะครับยังไม่ต้องนำเงินตรงนั้นนะฮะมาเสียภาษีนะครับกฎหมาย แล้วก็สรรพากรเขาว่าไว้อย่างนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับเป็น ตารางนี้นะฮะน่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะสำหรับคนที่นำเงินกลับมาในประเทศไทยในแต่ละรูปแบบนะเพื่อนๆเรามาดูหัวตารางกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นเงินได้พึงประเมินนะครับ เกิดก่อน 1 มกราคม 67 กับเกิดหลัง 1 มกราคม 67 นะครับ และอันนี้เป็นตารางที่บอกว่าเราอยู่ประเทศไทยน้อยกว่า 180 วัน หรือมากกว่าหรือเท่ากับ 180 วันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาภาษีด้วยนะฮะ และเงินที่นำกลับเข้ามานะเพื่อนกลับเข้ามาก่อน 1 มกราคม 67 ไหมนะฮะ หรือกลับเข้ามาหลัง 1 มกราคม 67 นะ เรามาดูเคสที่ 1 กันก่อนนะครับ เคสที่ 1 เนี่ยเขาบอกว่าเขามีเงินได้พึงประเมินหรือว่ากำไรจากการลงทุนนะเพื่อนๆตั้งแต่ 1 มกราคม 67 นะฮะ แล้วก็อยู่ไทยเกิน 180 วัน หรือเท่ากับ 180 วันนะครับ และก็หลังจากนั้นฮะเอาเงินเข้ามาหลัง 1 มกราคม 67 ถ้าเข้าเคสนี้เพื่อนๆเสียภาษีทุกกรณีนะครับ ในส่วนของเคสที่2นะฮะเผื่อใครเป็นแบบนี้นะฮะก็คือมีเงินได้พึงประเมินตั้งแต่ 1 มกราคม 67 นะครับ แล้วก็อยู่ไทยเนี่ยไม่ถึง 180 วันฮะไปไปกลับกลับไทยแล้วก็ต่างประเทศนะนับรวมกันแล้วในปีภาษีนั้นนะฮะไม่ถึง 180 วันนะครับ และนำเงินเข้ามาแม้ว่าจะหลัง 1 มกราคม 67 นะเคสนี้ไม่ต้องเสียภาษีนะเพื่อนๆก็ถือว่าไม่เข้าเกณฑ์นะก็คือไม่อยู่ไทยเกิน 180 วันนั่นเองนะครับ เคสที่3นะเงินได้พึงประเมินเกิดก่อน 1 มกราคม 67 อันนี้ไม่เข้าเกณฑ์ละไม่เสียภาษีเช่นเดียวกันนะข้ออื่นก็ไม่ต้องไปดูเลยนะเพื่อนๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ไทยเกิน 180 วันครับและนำเงินกลับเข้ามาแต่เงินเกิดก่อน 1 มกราคม 67 นะอันนี้ไม่เสียนะครับข้อที่4นะฮะเขาบอกว่าก่อน 1 มกราคม 67 เคสนี้ก็ไม่เสียนะครับเพราะว่าถือว่าลงทุนก่อนนะฮะและอยู่ไทยก็ไม่ถึง 180 วันฮะอันนี้ไม่เข้าเกณฑ์ทั้ง 2 ข้อเลยนะก็ไม่เสียภาษีเช่นเดียวกันนะครับแต่นะฮะใครที่ลงทุนก่อน 1 มกราคม 67 เนี่ยก็ถือว่าโชคดีไปนะแต่ใครที่มีการเพิ่มเงินหรือว่าลงทุนหลัง 1 มกราคม 67 เป็นต้นไปนะและเป็นคนที่อยู่ประเทศไทยตลอดนะอันนี้ยังไงก็ต้องเสียภาษีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆทีนี้นะฮะเรามาดูอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากันหน่อยนะอันนี้อัปเดตเฉยๆนะฮะเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ เงินได้ที่มาจากการลงทุนต่างประเทศของเรานะจะต้องนำมารวมกับเงินได้อื่นๆของเรานะครับแล้วก็พิจารณาการเสียภาษีนะครับตามภาษีอัตราขั้นบันไดนะฮะเนี่ยอย่างถ้าเรามีรายได้นะครับประมาณไม่เกิน 150,000นะอันนี้ได้รับการยกเว้นภาษีนะครับแต่ถ้า 150,000 ถึง 300,000 อันนี้เสีย 5% นะครับอยู่ในช่วง 300,000 ถึง 500,000 นะอันนี้ก็เสีย 10% นะครับแล้วก็ถ้าอยู่ในช่วงอื่นๆที่เพิ่มเติมขึ้นไปนะก็เสียภาษีตามอัตรา ดังกล่าวเลยนะฮะเพื่อนๆต่อไปเรามาเข้าสู่คำถามที่1กันดีกว่านะฮะ โดยผมเนี่ยรวบรวมมานะครับคำถามที่1ที่คนมักจะสงสัยนะครับก็คือเงินได้พึงประเมินประเภทใดบ้างนะเพื่อนๆที่จะต้องนำมาเสียภาษีนะครับตามมาตรา 41 วรรค 2 แห่งประมวลรัษฎากรของ สรรพากรนั่นเองนะฮะเรามาดูคำตอบกันหน่อยนะครับสำหรับคนที่จะต้องนำเงินมาเสียภาษีนะเพื่อนก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะ อะไรก็ตามที่ถือว่าเป็นการลงทุนฮะแล้วก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับที่เป็น capital gain นะเพื่อนๆ ต้องนำมาเสียภาษีทั้งหมดนะฮะโดยพิจารณาจากเกณฑ์ทั้ง2ข้ออย่างที่ผมบอกไปเนาะก็คือ มีกำไรนะครับ อันที่ 2 ก็คืออยู่ไทยเกิน 180 วันนะฮะ นี่ยกตัวอย่างนะ ผู้หญิงคนนี้นะเพื่อนนำเงิน 200,000 บาทนะครับไปลงทุนต่างประเทศนะโดยการฝากเงินนะและได้อัตราดอกเบี้ยกลับมานะครับ 10,000 บาทนะ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเอาเงินดอกเบี้ย 10,000 บาทกลับเข้ามาในประเทศไทยนะจะต้องนำเงิน 10,000 บาทนี้นะฮะไปรวมกับการคิดภาษีในปีภาษีนั้นๆด้วยนะครับ ถ้ายังไม่เอากลับไทยก็ยังไม่ต้อง นำมาคิดนะ แต่ว่าถ้านำกลับไทยเมื่อไหร่นะครับ เอา 10,000 นั้นมาคิดทันทีนะครับสำหรับในส่วนของ Capital Gain นั่นเองนะฮะไปคำถามที่ 2 ที่คนมักจะ มีคำถามนะครับ ก็คือกรณีมีการลงทุนเพิ่มในทุกๆปีนะครับ โดยระหว่างนั้นเนี่ยมีการนำเงินกลับมาในประเทศไทยเป็นบางส่วน ไม่ได้กลับมาทั้งหมดด้วยนะเพื่อนๆ ถ้ากลับมาทั้งหมดเนี่ยเราคำนวณง่ายเนาะ แต่ว่าถ้าเรานำกลับมาบางส่วนจะคำนวณยังไงนะฮะ ถ้า เอากลับมาแบบนี้นะครับ เข้าใจนักลงทุนเหมือนกันนะ บางทีเราก็ไม่ได้จดนะ บางคนสายเทรด บางคนซื้อขายขายนะ มันก็อาจจะยากนิดนึงนะฮะ สรรพากรบอกว่านะครับ การนำเงินเข้ามาในประเทศไทยนะเพื่อนๆ ผู้เสียภาษีนะฮะมีหน้าที่ประเมินตัวเองนะครับเพื่อนๆ ตามข้อเท็จจริงนะฮะ ก็คือเราจะต้องมีการทำ list นะฮะว่าเราโอนเงินไปต่างประเทศเท่าไหร่นำกลับมาเท่าไหร่นะฮะ และส่วนที่กลับมาเป็นต้นทุนหรือเป็นกำไรนะครับ ถ้าเป็นต้นทุนไม่ต้องนำมาคำนวณภาษีนะ แต่หากเป็นกำไรนะ เพื่อนๆจะต้องนำเงินส่วนนั้นนะครับ มารวมกับ รายได้อื่นๆในประเทศนะครับ ที่เพื่อนๆมีนะฮะ แล้วก็เอาไปคิด ตามอัตราภาษีนะครับ ที่เป็นขั้นบันไดนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็มัน เหมือนจะเป็นสิ่งที่นักลงทุนทุกคนนะฮะที่ไปลงทุนต่างประเทศนะจะต้องรับผิดชอบ เกี่ยวกับทางเดินการลงทุนการเอาเงินเข้าเงินออกนะครับของเราเองนะฮะอันนี้เราต้องรับผิดชอบเองนะครับ และคำถามที่3นะครับ การโอนเงินไปต่างประเทศนะเพื่อนๆและนำเงินก้อนนั้นกลับมาในประเทศไทยต้องเสียภาษีหรือเปล่านะครับสำหรับสมมติถ้าเราโอนเงินไปต่างประเทศ 200,000 บาทนะฮะแล้วก็โอนกลับมา 200,000 บาทภายในปีภาษีนั้น หรือข้ามปีภาษีนะฮะไม่ต้องเสียภาษีนะเพื่อนๆเพราะถือว่าเป็นเงินต้นทั้งหมดนะครับไม่ถือว่าเป็นกำไรนั่นเองนะครับแม้ว่าจะได้มีรายได้จาก ส่วนต่างของอัตราแลกเปลี่ยน หรือขาดทุนจากส่วนต่างของอัตราแลกเปลี่ยนนะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ สรรพากรเขาเข้าใจนะเพื่อนๆและก็ไม่ต้องนำมาคิดนะครับในส่วนนี้ไม่ต้องเสียภาษีใดๆทั้งสิ้นนะฮะสำหรับคนที่โอนไปโอนกลับนะครับ คำถามที่4นะเพื่อนๆถ้าเรานำเงินไปซื้อหุ้นต่างประเทศนะครับสิ้นปีราคาหุ้นต่างประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นฮะอันนี้นะโดยที่เรายังไม่ได้ขายนะเขานับว่าเป็น unrealized gain นะเพื่อนๆ อันนี้จะต้องเสียภาษีหรือเปล่านะครับ เป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับ กรณีที่เรายังไม่ได้ขายและยังไม่ได้นำเงินกลับมาในประเทศนะเพื่อนๆ ไม่เสียภาษีทุกกรณีนะครับ ถ้าเราขายแล้วนะ แต่เงินยังเป็นสกุลต่างประเทศอยู่นะครับ ก็ไม่เสียนะเพื่อนๆ เสียก็ต่อเมื่อนำกลับเข้าไทยนะฮะ และเราอยู่ในปีภาษีนั้น 180 วันขึ้นไปนั่นเองครับ เพื่อนๆจำเกณฑ์ทั้ง2ข้อนี้ให้ดีแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างนะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเห็นภาพได้ง่ายขึ้นครับ ปี 2024 นะ สมมุติว่าภาพการ์ตูนตรงนี้นะ เป็นตัวผมเองนะครับ ผมเนี่ยลงทุนนะครับ เมื่อปี 2024 นะ หลังวันที่ 1 มกราคมปี 67 นะครับ และผมเนี่ยอยู่ไทยตลอดไม่เคยไปต่างประเทศเลยนะครับ แน่นอนว่าเข้าเกณฑ์อยู่แล้วนะครับ อยู่ไทยเกิน 180 วันนะ ผมซื้อหุ้น NVIDIA นะเพื่อนๆ อันนี้เป็นตัวอย่างนะเพื่อนๆ ซื้อ NVIDIA จำนวน 100 หุ้นนะครับ สมมุติว่า NVIDIA มีราคาณตอนนั้นนะฮะ 1,000 บาทต่อหุ้นครับ ผมซื้อ 100 หุ้นก็คิดเป็นเงิน 100,000 บาทนะครับ พอเวลาล่วงเลยผ่านไปนะ เดือนธันวาคมนะฮะ ผมคิดใหม่นะฮะ NVIDIA เนี่ยราคาเพิ่มขึ้นไปเป็นราคา 1,100 บาทต่อหุ้นฮะ ผมถือหุ้นเท่าเดิมที่ 1,000 หุ้นนะครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยผมมี Capital Gain ฮะ อยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ ในกรณีนี้เนาะ ก็คืออย่างที่บอกนะ ถ้าเรายังไม่ขายก็ยังไม่เสียภาษีนะครับ รายได้ในส่วนนี้นะถือเป็น unrealized gain นั่นเองนะครับ แต่นะฮะ พอเข้าปี 2025 นะ ผมเปลี่ยนใจนะครับ สมมุติสักเดือนมีนาคมนะฮะ ผมตัดสินใจขาย NVIDIA นะครับ แต่ไม่ได้ขายทั้งหมด ขายแค่ 80 หุ้นนะครับ ณ ตอนนั้น NVIDIA มีราคาอยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทต่อหุ้นนะฮะ คิดเป็นนะครับ สิ่งที่ผมได้นะฮะ ก็คือเงินที่ผมจะได้รับอยู่ที่ 96,000 บาทนะครับ ถ้าเรามาคิดหักลบต้นทุนแล้วนะฮะ แสดงว่าผมมีกำไรเพิ่มขึ้นนะฮะ 16,000 บาทนะครับ ถ้าผมนำเงิน 16,000 บาทนี้นะฮะ กลับเข้ามาในประเทศไทยนะฮะ แปลงจากสกุลต่างประเทศ แปลงเป็นสกุลเงินไทยนะครับ ผมต้องนำ 16,000 บาทนี้มาคิดนะฮะ ในการเสียภาษีด้วยนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆ ผมก็ยังมีเหลืออีก 20 หุ้นนะครับ ก็คิดเป็นเงิน 24,000 บาท อันนี้ผมถือต่อไป อันนี้ไม่ต้องเสียภาษีนะครับ แต่ในอนาคตหากผมนำเงินก้อนนี้นะฮะ กลับเข้ามาในประเทศไทยนะเพื่อนๆ ผมก็จะต้องกลับมาคิดต้นทุนกับกำไรอีกอยู่ดีนะฮะ ว่าคิดเป็นกำไรเท่าไหร่นะครับ หรือในระหว่างนั้นผมเติมเพิ่มเข้าไปอีก เติมเพิ่มเข้าไปอีกนะ อันนี้ผมจะต้องคิดต้นทุนใหม่นะว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ในปีภาษีนั้นผมโอนไปเป็นต้นทุนเท่าไหร่นะครับ และราคาหุ้นณวันนั้นนะฮะ ถ้าผมขายนะ ผมจะได้ Capital Gain หรือว่าส่วนต่างของราคาเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะได้นำมาคิดภาษีในปีภาษีที่เราโอนกลับมาในประเทศไทยนั่นเองครับ อันนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะทำเป็นภาพให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าเราเนี่ยเป็นสายถัวเฉลี่ยนะครับ เอาไปเอากลับเอาไปเอากลับเนี่ยมันก็จะเข้าเคสนี้นะเพื่อนๆหากเราเนี่ยเป็นนักลงทุนที่อยู่ประเทศไทยตลอดแน่นอนว่าเราเข้าเกณฑ์1ข้อแล้วนะครับและข้อที่2ถ้าเรามีกำไรเนี่ย เราก็จะเสียแน่นอนครับสำหรับภาษีแต่กรณีขาดทุนนะครับหลายคนสงสัยว่าถ้าขาดทุนล่ะจะเสียภาษีหรือเปล่านะฮะอันนี้ไม่เข้าเกณฑ์ของสรรพากรนะฮะเขานับเฉพาะส่วนต่างของทุนนั่นเองนะครับก็คือ capital gain นะฮะถ้าเราติดลบเนี่ยเขาไม่นับนะครับคำถามข้อที่5นะฮะหากเงินได้พึงประเมินที่นำเข้ามานะฮะในประเทศไทยเป็นเงินได้ที่มีการเสียภาษีต่างประเทศแล้วนะครับจะต้องนำมาเสียภาษีอีกหรือเปล่าแล้วมันจะซ้ำซ้อนหรือเปล่านะฮะ คำตอบของ คำถามข้อนี้นะเพื่อนๆก็คือไม่มีการเสียภาษีอีกแล้วนะฮะในคำถามข้อนี้มันน่าจะหมายถึงเงินปันผลนะครับหรือกำไรต่างๆนะที่มีการหักภาษีไปแล้วนะครับของต่างประเทศนะฮะเพื่อนๆสามารถนำกลับมายื่นภาษีได้นะครับให้สรรพากรรับรู้นะว่าเรามีการเสียภาษีต่างประเทศไปแล้วนะครับตอนยื่นเนี่ยเขาก็จะมีให้ติ๊กนะหรือว่าจะมีให้กรอกนะครับว่าเสียภาษีไปหรือยังนะครับอันนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลครับสำหรับใครที่เป็นสายปันผลเน้นปันผลนะฮะถ้าเสียภาษีต่างประเทศไปแล้วนะครับก็จบกันไปนะเอามายื่นให้สรรพากรรับรู้นะครับว่ามีรายได้จากเงินปันผลเท่าไหร่นะครับในแต่ละปีภาษีนั่นเองนะฮะ เรื่องของภาษีนะเพื่อนๆมันอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเข้าใจยากนิดนึงครับหรือว่าเป็นอะไรที่ยิบย่อยหน่อยนะฮะแต่นะครับมันก็สำคัญมากๆนะครับในการยื่นภาษีในแต่ละปีนะเพราะหากเราไม่สนใจและหากสรรพากรตรวจเจอเนี่ยเราจะต้องเข้าไปชี้แจงกับสรรพากรนะครับและหากเขาพบว่าเรามีการหนีภาษีจริงๆเนี่ยอันเนี้ยมันก็อาจจะมีบทลงโทษนะครับทางกฎหมายอาจจะปรับย้อนหลังหรืออาจจะมีบทลงโทษ1 2 3 4อะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งมันอาจจะไม่คุ้มนะในระยะยาวนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจการยื่นภาษีนะครับสำหรับการลงทุนต่างประเทศทุกรูปแบบนะครับอัปเดตปี 2025 หรือว่าปี 68 นะครับหากเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมนะหรือว่ามีเคสเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆก็สามารถพิมพ์มาได้ข้างล่างนี้นะครับถ้าผมสามารถตอบได้นะจะเข้าไปตอบให้นะครับหรือเพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้นะครับก็เข้ามาช่วยกันตอบได้นะครับ ก่อนจากกันไปนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ